สวัสดีครับสำหรับทุกคนนะครับที่เคยบอกผมว่าอยากจะซื้อของนะครับหมายถึงว่าเสื้อผ้าแล้วก็หมวกพวงกุญแจสติ๊กเกอร์หรือแม้กระทั่งแต่งรถแวะแรปสีเนี่ยตอนนี้ทำไมเรามีเว็บไซต์แล้ว
ครับผม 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 ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับผม
อ่ะผมฝากไว้ชื่อว่า
เบอร์ เว็บนะครับ Top Secret ขีดนะครับขีดกลางนะครับ
อืม ครับผม
thailand com นะครับ
อ่
อ่า
อันนี้ก็เป็น
า
Official เว็บไซต์ของเราเลย
ใช่
อืม
เข้าไปซื้อได้อย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวด้วยตัวนี้นะครับนี่คือนี่คือ
ครับ
ดี ซี ไฟว์
อ่
อ่า
ยังไม่มีขายแล้วก็ของบางอย่างเนี่ยจะไม่มีขายในตามงานที่อีเวนท์ที่เราไปจะแยกกัน
า ครับผม
ครับ
ก็คืออีเวนต์ก็จะเป็นงานอีเวนต์เช่นว่าสมมุติว่าเราไปตามอีเวนต์เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนมาอยู่
อืม
อ่า
ก็คือว่าสมมุติว่าไปที่สงขลา Top Secret Official สงขลา
ครับ
อ่าครับ
เอ่อ Top Secret Official ขอนแก่นอะไรพวกนี้ที่จะไปหรืองานต่างๆนานานะครับที่มีในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีขายเสื้อผ้า
ครับ
ใช
ด้วยนะครับอาจจะเป็นเสื้อ
่
standard บล็อกโลโก้ที่เป็น
ครับ
อ่าบล็อกโลโก้ใช่ใช่
โลโก้อย่างเดียวนี่โลโก้เดียวปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะมีของหลายอย่างขายเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ
อ่า
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็ตัดปัญหาความวุ่นวายในการจ่ายเงินนะครับสามารถจ่ายบนเว็บไซต์ได้เลย
ใช่ เว็บไซต์ได้เลย
อ่า
จะบัตรเครดิตจะ
อ่า
ครับ
โอนเงินแล้วก็ของนี่ก็จะถูกส่งไปให้เขาเรียกว่าง่ายๆเลย
ที่ อ่า
อ่าจัดส่งให้เรามีการจัดส่งให้
ครับ ครับผม
เริ่มได้เลยนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็
แล้วก็จะ
กัน จะได้กันมิจฉาชีพด้วยอ่า
ใช่
แล้วตอนนี้เรามีไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ก็เป็น ไลน์ ไลน์ แอดนะครับเป็น ไลน์ Official นะครับก็คือแอดนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
Top Secret Underscore นะครับขีดล่าง
ครับผม
Thailand นะครับผมแอดไปได้เลย
อ่าโอเค หรือเราจะแปะอันนี้ไว้ด้วย คิว อาร์ code
อ่าครับ
อ่าแปะทักทายมาได้
แปะไว้ add ไลน์ง่ายๆทักทายได้นะครับ
ได้ครับจะสั่งอะไร
นะครับมีคำถามอะไรถามมาได้เลย
ถามได้ครับ
ถ้าตอบช้าด่าแอดมินยศครับ
ครับผมผมพยายามจะตอบให้เร็วที่สุดครับ
ซึ่งทุกอย่างมีจำกัดนะครับ
ครับผม
ลุยอ้ออมีโมเดลด้วยโมเดลรถด้วยนะครับ
อ่า
ใช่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 
พี่ๆใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่อยู่ต่างประเทศนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็กดที่บริษัทนี้ได้เช่นกันนะครับ
อ่าเผื่อมีเพื่อนต่างประเทศอยากได้มาฝากว่าอันนี้เขาดีง่ายแล้วก็ส่งลิงก์เอ่อเว็บไซต์ให้ได้เลยนะครับ
จริงจริง จริง ได้ครับ ได้เลย
ขอให้ท่านท่านสั่งมาครับเราจะส่งไปทุกที่ครับได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะ
พยายาม
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับโอ้โหขอบพระคุณมากครับเป็นเกียรติมากครับ
นะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมคนมาเยี่ยมครับ ผมเนี่ย ปกติผมก็จะลงลงเพจผม
ครับ
ลงนู่นลงนี่ลงสาวบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แล้วผมก็จะไปอีกเพจนึงเนี่ย ก็ <laughs> จะมีรูปแตงโมกลมๆอยู่
<laughs>
<laughs> ดูทุกวันทุกเช้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงๆ นี่ไม่ได้เจอพี่ดิวมาน่าจะหลายเดือนมากครึ่งปีเลย
สองสามเดือนพี่ครับ
เอ้ยเกือบครึ่งปีไหมผมว่า
ไม่ถึงพี่ไม่ถึงประมาณสามเดือนสามสี่สามสี่เดือนครับ
อ่ะสามเดือนสามเดือนแต่ยังเหมือนเจอกันทุกวันอยู่นะ
<laughs> ใช่ทักกันในเพจครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
แล้วอยู่ที่ Autodew
ครับ
อันนี้ตรงๆเลยตรงไปตรงมาเลยออโต้ดิวเลยใครตั้ง
ใช่ครับใช่ครับชื่อตัวเองครับ ตั้งเองครับ <laughs>
โอเค โลโก้เนี่ยบอกเข้าไป
ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์
บอกคนดู ใช่ไดโนเสาร์เหรอครับ
กระจูไดโนเสาร์
ก็ถูกไดโนเสาร์ ครับอ่ะเราพาทุกคนไปดูดีอ่ะ
อ่ะ
ว่าเขาเรียกว่าสมมติร้านใหม่ของพี่ดิวแล้วกันนะครับ
ครับ
เป็น Autodew เนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในบ้างไปดูกันเดี๋ยวป่ะก็เดี๋ยวมารีวิวนะครับอย่างแรกที่เราจะรีวิวรีวิวนะครับก็คืออันนี้อันนี้เป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นนักศึกษา
ครับ ครับ
เป็นนางแบบเป็นพริตตี้
เป็นพริตตี้แล้วฝากฝากฝากช่องทางไหมเผื่อมีคนติดตามเลยไหม
เป็นทุกอย่างเลย มีมีมีชื่อช่อง YouTube นะคะ หญิงอยากตุ๋นนะคะ
หญิงอยากตุ๋ย
ตุ๋นค่ะ
ต่อตุน
หมูตุ๋น
ก็คือ หมูตุนเอาน่ารักมากเลยน่ารักมาก
หมูตุ๋น
เออ
ใช่เพจ
ครับ
TikTok เพจ Facebook ยูทูบเบอร์เป็นชื่อนี้หมดเลยค่ะ
ทุกอย่าง ทุกทางนะตามนะตามนะให้ตามไหม
ติดตามเลยค่ะ
โอเคตามมานะ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
ตามมานะตามมานะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ดิวด้วยนะ
ขอบคุณครับตามแล้วครับพี่ตามมานานแล้วครับ
เดี๋ยวแท็กไปเดี๋ยวแท็กไปด้วยโอเค ตามนะ <laughs> เดี๋ยวพาเดินดูหน่อย
อ่าครับ
ครับอันนี้เป็นรถลูกค้าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็
นี่เป็นเป็นโซนที่จอดรถลูกค้า
อันนี้เอาเป็นโซนโซนโชว์รูมอ่าโซนโชว์รูม
โชว์รูมแปลว่าจะเอารถตัวเองมาขายด้วยไหมรถเพื่อนๆ
ไม่ก็คือเวลาขายได้ขายได้รถพี่ก็ได้เอามาจอดฟรี
ก็สมมติว่าไม่ไม่มีที่จอดขายฝากขายอะมาฝากขายเพราะพี่ดิวในแวดวงก็คือเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นทำโชว์รูมเยอะอยู่แล้ว
ได้เอามาเอามาเอามา ใช่ครับใช่ครับใช่ครับโซน
connection เยอะอยู่แล้วใช่ไหมฮะค้า
wrap อยู่ข้างหลังโซนล้างอยู่ตรงนู้นในโซนล้างอ่าแต่เพิ่งเปิดวันนี้วันแรก
อ๋อโซนแล้ว โซนแล้วอย่างนั้นเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเพิ่งเปิด วันนี้วันแรกเลย
<laughs> วันนี้วันแรก
อ๋อนี่วันแรก
อ่า คือตอนแรกมาเช่าอ่ะมันใหญ่ไปหน่อยพี่ <laughs> คือเนื้อที่แม่งสองไร่ครึ่งอ่ะคือเปิดร้าน wrap สติกเกอร์มันไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนี้ไงแต่ว่าพอมันใหญ่แล้วเราก็อ่ะก็มีโซนโชว์รูมก็เลยมีล้างรถมีอะไรไปแบบทำทุกอย่างครับ
อืม ครับ ครับ ทำทุกอย่างเลยอันนี้เป็นเป็นโทนสี wrap ป่ะครับใช่ไหม
ใช่โทนสีใช่ครับให้เลือกใช่
มีหลายสีนะ ติดฟิล์มกันรอยแล้วก็ฟิล์มฟิล์มกรองแสงก็มี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนขอเอ่อฟิล์ม
ครับผม
สาม เอ็ม ด้วยครับอ่า
ได้เลยครับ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  สาม เอ็มเดี๋ยวคุยกันครับ
อันนี้รถตัวเอง
รถตัวเอง
รถตัวเอง
ซื้อมาเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> เพิ่งเพิ่งซื้อหลังจากที่แยกกับพี่วันนั้นก็ไปซื้อมา
อ๋อแยกกับผมไปซื้อเลย
<laughs> ก็ไปซื้อมา
พี่พี่ดิวซื้อขนมเหมือนแบบซื้อเสื้อผ้าเหมือนอารมณ์เหมือนซื้อถุงเท้ารองเท้าอะไรเงี้ยเหมือนวันนี้ไปซื้อไนกี้คู่ใหม่มา
ครับ
ขอขอดูนะครับพี่ดิวครับครับ
เอาเลยครับยินดีครับพี่ครับเชิญเลยครับเป็น Tech Art ครับ
ทั้งคันเนาะ
Tech Art แท้ๆเลยคือเครื่อง
complete อ่ะ
ใช่สตาร์ทที่หูดับอ่ะพี่อ่า
รอโหนี่คาร์บอนคาร์บอนเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ใช่ครับ
ขอลองนะครับพี่ดิว
เอาเลยครับเอาเลยครับ
รถใหม่พี่ดิวนะครับผมชอบพี่ดิวมากเลยอะซื้อรถทุกวันอะ
<laughs> ซื้อทุกวัน
แล้วพี่ดิวมานี่บ่อยไหมเผื่อแบบน้องๆแฟนคลับอ๋อยังมายังมาเผื่อ
ครับ เกือบทุกวันครับเกือบทุกวันอ่าถ้าเพราะว่าช่วง
เอฟ ซี อยากมาเจอไง
ได้มาเจอได้ครับนี่แล้วข้างหลังก็จะเป็นโซน wrap ครับ
อ่าโอเคอันนี้ลูกลูกค้าหมดเลยเนี่ยใช่ไหม
ลูกค้าหมดเลยครับแน่นมากครับอ่าเราได้ทีมงานดีเซลล์ดีครับ
อ๋อ กี่คนครับพนักงานเนี่ย
พนักงาน wrap ประมาณยี่สิบห้าคนครับ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใช่ครับ
ผมว่าใหญ่ที่สุดในย่านนี้ไหมเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวคนก็จะบอกว่าพี่ดิวรถรถผมไม่แพงรถรถหนูไม่แพง
มาได้มอไซค์ยัง
ได้ไหม
wrap เลย
ได้ไหม
มีมอมอไซค์แบบว่าเวฟหนึ่งสองห้าเราก็ wrap
แรปได้เนาะ
wrap ได้หมดทำท่อให้ด้วยเปลี่ยนท่อมาแวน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 ได้หมดครับ
ดีดีนะครับดีดี บอกเลยนะถ้าเกิดมีสาวๆมาเนี่ยนี่ยังดูแลเขาใหญ่เลย
โอ้ยไม่ฟรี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 เออ
ดูทรงแล้วทำเอามันดีกว่า
<laughs> เจ๋งเจ๋ง
เจ๊งเจ๊งเจ๊ง ไม่นานเจ๊ง
อันนี้ก็รถผมเหมือนกันครับ
โอ้โห มีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยคันนี้
เพิ่งเพิ่งซื้อสองวันที่แล้ว
เหรอ
สาซื้อแล้วก็แต่งเสร็จเรียบร้อย
ยังไม่หยุดซื้ออีกเนี่ยยังไม่หยุดซื้อ
ยังไม่หยุดซื้อครับยังไม่หยุดซื้อครับ
อย่างนี้คันเท่าไหร่ครับพี่ดิว
เปิดสุด เอ่อจริงๆตัวรถเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณล้านเก้ากว่าแล้วก็ไปแต่งเป็นหนึ่งห้าศูนย์ยกยกใส่
เดี๋ยวนะมัน มันต่างไงมันปีโป่งใหญ่กว่า
อ่าโป่งมันจะอ้วนออกมาไฟหน้าไม่เหมือน
อันอันนี้อันนี้ใช่เลยใช่ไหมโป่ง
ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่เหล็กมันเป็นเหมือนไฟเบอร์ไฟเบอร์
ไฟไฟเบอร์ของเดิมมันแค่นี้
ของเดิมมันแค่นี้มันอ้วนออกมาใช่
อ่ะแล้วยกอย่างนี้แล้วก็ใส่เปลี่ยนล้อ
ใส่ล้อแล้วก็ยกขึ้นอีก
โอ้ เสียงดีว่ะ
<laughs> เสียแม่งแวดแบบ สุดๆงาน
อันนี้ วี หก
วี หก ครับ
แล้วแรงไหมพี่
แรงแรงสี่ร้อยกว่าม้าเออ
โอ้ นั่งได้ข้างหลังก็คือเปิดนี่นั่งได้เปิดเปิดตรงไหนครับพี่เดียว
เปิดได้เปิดได้เป็นเป็นไฟฟ้าด้วยพี่อ๋อ
เฟี้ยวอ่ะผมเป็นคนชอบกระบะ
ใช่ผมก็ชอบกระบะ
มันใช้สบายเนาะ
จิตวิญญาณผมนี่คือกระบะเลยใช่แล้วแม่งไม่ค่อยต้องถนอมไง
กระบะเนาะ อ่าอ่าอ่าก็ลุยได้เลย
เออไม่ค่อยต้องถนอม
ชุดแต่งพวกนี้มันเป็นชุดแต่งที่เขาเรียกว่าคนนิยม
คนไทยทำแต่คือสเกลอ่ะมันจะไม่เท่ากับหนึ่งห้าศูนย์ของฝรั่ง
อืมของของฝรั่งอ่ะ
มันจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งซึ่งเพราะว่าคือจริงๆอ่ะพี่เบียร์ตรงกลางมันไม่อ้วนออกมาอ่ะเนี่ยพี่พี่ถ้าพี่มองแบบตรงกลางมันจะไม่อ้วนออกมา
อ่าอ่าไม่อ้วน หนึ่งห้าศูนย์มันอ้วนด้วย
หนึ่งห้าศูนย์คือมันอ้วนเท่ากันทั้งคัน
แล้วหนึ่งห้าศูนย์มีขายไหมบ้านเรา
มีแต่แพง
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
คันหนึ่งแม่งต้องมีแบบ เจ็ดแปด ล้านอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอันนี้มันล้านกว่าบาทไง แล้วอะไหล่มันก็ถูกๆมันไม่ต้องซีเรียสอะไร
อืม อืมอืมอืม ถ้าวิ่งแค่นี้ก็เท่แล้ว
ใช่แต่ว่าอย่าลืมเวลาหิวต้องกินซานตาเฟ่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วก็บุฟเฟ่นะครับ
บุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่
มีสี่ร้อยก็กินได้นะครับ
สี่ร้อยเก้าเก้า
เก้าเก้าพี่ลดให้เก้าเก้าบาท
สี่สี่สี่ไม่สี่เก้าเก้า
แล้วถ้าน้องเขาไปกินอ่ะพี่
ฟรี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 
อ่าน้องหญิงไปกินฟรี
ผมก็จิตวิญญาณเดียวกับพี่ดิว <laughs> จริงๆถ้าเกิดทักติ๊กตกตอกทักฟรีเลย
<laughs> เออ เหรอโอ้
ใช่หนูอยากให้พี่จองให้ฟรีเลยไปเลยถ้าผู้ชายอ่ะ
เฮียราคาเต็มแล้วกันเว้ยเต็มแล้วไม่ต้องมาด้วยเกะกะรำคาญ <laughs> ผู้
แดกเอง อ่า โคตร ชัดเจนชัดเจน
ผู้ชายผู้ชายมาจองคิวอ่ะ
อ่า
ผมบอกว่าเต็มถ้าผู้หญิงบอกมามาเลยให้ไปรับที่บ้านเปล่า
นี่ ต้องมีรถผู้หญิงใช่ไหมมีไหม
ผู้หญิงหมดเลย
จริงปะเนี่ย
เออผู้ชายไม่รับ
ไม่รับ
เออ
นี่ยังนี่ยังไม่เสร็จนะอันนี้อะไรครับน่าจะช่วงช่วงล่างใช่ไหมครับ
ใช่ทำพวกช่วงล่างแบบดูเปลี่ยนท่อแต่งชุดแต่งอะไรพวกนี้แล้วทำหมดครับ
ทำอะไรครับ อ๋อโอเคโอเคโอเคก็คือว่าอยากใครอยากแต่งรถก็มาหาพี่ดิวได้
ได้หมดครับ
มาแบบว่า
ถ้าผู้ชายก็ไม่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 ต้องมาก็ได้พี่
ผู้ชายก็โทรนะก่อนมาอาจจะไม่ว่าง
เอออาจจะไม่ว่าง
ไม่ผู้ชายให้คุยลูกน้องให้คุยทีมงานถ้าผู้หญิงอะ
เออลูกน้องใช่ คุยคุยผมเบอร์ตรงได้เลยครับเออแล้วถ้ามาแต่งรถแล้วไม่มีตังค์ผ่อนรถเราก็ผ่อน
คุย เบอร์ตรงได้เลย ผ่อนให้ด้วย
ผ่อนให้ด้วย
แล้วแล้วบางคนแบบว่ามามาหาไอ้ค่าค่าเช่าบ้านค่าอะไรไม่มีทำไง
อุ้ยสบาย
ถ้าสวยได้เลย
เดี๋ยวผมชวนพี่ด้วย
กูว่าคลิปนี้ออนไปก็กูโดน
<laughs>
อันนี้โซนน่าจะเป็นโซน
โซนแบบเตรียมเตรียมรถเหมือนใช่ใช่ล้างทำความสะอาดก่อน
ติดฟงติดฟิล์มโอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาขอเขาขอกอดได้ไหมพี่
ฮะ
เขาขอกอดได้ไหมพี่
โอ้เดี๋ยวเมียนะ พี่เดียวก่อนให้ดูก่อนได้ไหม
<laughs> โอ้โห
ดูดิดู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 
ผมไม่กินไก่ที่เล้าพี่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค ไม่เขาเรียกว่าสมภารไม่กี่ไก่วัดเจ้านายน่ารักนะครับ เพื่อนเจ้านายก็น่ารักนะครับ
<laughs>
แล้วพี่ดิวเป็นไงบ้างช่วงนี้เห็นโอ้โหคนออกเยอะมากตอนนี้มีคนไปไปหาถ่ายเยอะมาก
ใช่จริงๆแต่จริงๆถ่ายกับพี่สนุกสุด
ทำไมอ่ะ
มันคุยแล้วมันมันกว่า
มันเหมือนกันนะ
ใช่
มันจริตเดียวกันจริตเดียวกัน
พอๆกัน
<laughs> พอดีพอดีผมอ่ะดูพี่ดิวอยู่เยอะเยอะคิดถึง
<laughs> ดูพี่ดูอะไรในรูปในในเพจ
อยากจะมาหา ดูดูนั่นแหละดูเหมือนที่ผู้ชายในเพจที่ตาม เอฟ ซี ก็อยากดูเหมือนเหมือนกันนั่นแหละฮะ
โอเคโอเคโอเคครับครับครับ
ผมขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกเช้าของของพวกเราเนี่ยของ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี ผมเป็นหนึ่งใน เอฟ ซี ไง
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นแฟนตัวยงไง ทำให้สดใส
ครับ
คือคนเราผู้ชายตื่นมามันต้องเนาะอย่าไปเครียดเนาะ
ใช่ใช่อย่าไปเครียดอย่าไปเครียด
ไม่มีอะไรต้องเครียดเนาะ
เราสร้างแต่สันติสันติสุขและสร้างความสามัคคีอ่าไม่ไม่แตกแยกมาเพจผมทุกคนมีความสุขหมดอ่าความรู้นิดหน่อยสัปดนนิดนึงอ่าไม่นิดเหรอพี่
จริงๆข้างสามัคคี ใช่ ใช่ ไม่นี้แต่สับปะรดเยอะกว่า คือเขาเขาว่าความความบ้าผู้หญิงเนี่ยรวยจนไม่เกี่ยว
<laughs> โอ้ใช่พี่
ถูกไหม มีตังมีตังเยอะมีตังน้อยไม่เกี่ยว
มัน อืมใช่มันมันอยู่ที่ว่าจะถ้ารวยก็บ้าได้เยอะหน่อย
บ้าเยอะหน่อย
อ่า
<laughs> แล้วพี่ดิวไม่ไปขึ้นเลยเหรอเมื่อไหร่
รอพี่ไง
พี่ดิวอะเคยชวนเคยคุยแล้วก็จริงอยากไปแต่ว่าเป็นคนแบบว่าเมาเรือไง
อ่า เอ้ยเรือผมนิ่งพี่
เออเดี๋ยวไว้วันหลังไป
แต่จริงๆบนเรือมันจะมีแรงกระแทกนิดหน่อยนะพี่เออมีบ้าง
มีบ้างใช่ไหมเวลาเวลาแบบออกไปจากกลางทะเลฮะ
ใช่ใช่ออกไปกลางเทแล้วมันจะบัมแต่เตียงมันนุ่มอยู่มันได้อยู่
แล้ว โอ้ ฝากนะครับโชว์รูมนี้นะก็เป็นของ Autodew นะของพี่ดิวครับ
ขอบคุณครับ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 
คือต้องบอกว่าพี่ดิวเนี่ยเป็นคนที่เล่นรถมาเยอะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือ connection ที่ต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
ก็เยอะ
ครับ
มีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาได้จริงๆคือผมว่าคิดว่ามาที่นี่คือจบทุกอย่าง
ครับ จบครับจบจบจบ
หมายว่าอยากซื้อรถก็ได้
ใช่ครับ
เราปรึกษากันหรือว่าอยากทำรถอยากแต่งรถได้ไหม
อ่า ได้หมดครับ
เปลี่ยนล้อได้ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนล้อได้อ่าได้ทุกอย่าง
ขายรถได้
ขายได้อ่าขายให้ด้วยเผื่อเผื่อผมซื้อเองด้วย
ซื้อเองด้วยอ่ะ หรือบางที
<laughs> ถ้าแต่งมาแล้วเราซื้อเอง
หรือหรือดีดีไม่ดีพี่ดิวเนี่ยรถเยอะมาก
อ่าเผื่อมาผ่อนให้ด้วยอ่าอ่า
เออหมายว่าถ้ารถเยอะมากแล้วแบบว่าอาจจะแบบอยากซื้อรถพี่ดิวคนไหนก็ลองมาคุยกัน
ได้ครับยินดีครับพี่
โดยเฉพาะสาวๆพี่ดิวอาจจะยกให้เลยก็ได้นะ
ชอบ
ชอบเลย
ชอบเลยเออ
ชอบเลยชอบเลย แล้วยังคงคอนเซปต์นะผมชอบมากเลยซื้อรถทุกวัน
<laughs> ซื้อทุกวัน
ไม่ ไม่ไม่ใช่แบบแบบสองเดือนคันนะซื้อทุกวันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่พี่พี่ซื้อทุกวันอะ
ใช่เช้าเย็นก็มีพี่
หนักมากอะ
ซื้อเช้าซื้อเย็นเออ
แล้วก็ไม่ได้ขับ
ไม่ได้ขับซื้อมาแล้วก็จอดจอดเอ้ยไม่ชอบแล้วขาย
ก็อันนี้ผมคิดว่าพี่ดิวทำเพราะความชอบผมว่า
นี่ส่วนหนึ่งชอบเงินด้วยครับได้เงินด้วยครับ
ชอบเงิน ได้เงินด้วยก็เนี้ยบงานเนี้ยบแน่นอนแล้วก็ผมว่าทีมงานผมเมื่อกี้ผมดูนะทีมงานเยอะแยะเลยนะ
เนียบมากครับ ใช่
อย่างน้อยก็ไม่ให้เสียชื่อพี่ดิวอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
ฝากนะครับเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวพี่ดิวส่งให้ผมนะ
ได้ครับได้ครับขอบพระคุณครับ
นะ หมายถึงเบอร์น้องส่งให้ผมนะ
โอ้ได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 ้ครับได้ครับได้ครับ
นะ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  อะไรนะลูกช่องอะไรนะลูก หญิงอยากตุน
เขาตุ๋นยังไงอะพี่
แต่อันนี้เป็นชายอยากเตาะครับได้ไหม
<laughs>
ไม่ต้องเกรงใจเกรงใจใครอะครับเกรงใจเมียเหรอเมียไม่ดูแต่ไม่แต่ว่าเมียอาจจะดู เพราะถ่ายกับพี่ดิวเลยแหละ เมียเขาเมียเมียพี่เริ่มถามนะว่าพี่ดิวเนี่ยอย่าไปเจอบ่อยได้ไหม
ครับ
ฮะ อูดูเพจเขาแต่ละอย่างสิแต่ก็เลยบอกเมียว่าพี่ดิวเขาเป็นคนเดียวพี่ไม่เป็น
อ๋อครับครับผมผมรับไว้เองครับผมรับไว้เองครับซอผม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 เจ๊
ใช่ใช่เราเราเออเออใช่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  เจ๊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 บอกไอ้เท่าไอ้เท่าไอ้
<laughs>
เท่าไอ้เท่า นะครับก็ฝาก Autodew ครับผม
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่เบียร์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะลูก
ลูกเลยอ่ะพี่
ลูกแล้ว
ลูก
I do. U N U